สวัสดีค่ะ ดิฉันทองมาใจตรง วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ทองมา YouTube มีประโยชน์ยังไงสำหรับเกษตรกรนะคะทองมาจะเก็บผลงานกับผู้ที่ประทับใจ สินค้าผลิตภัณฑ์ชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะโสมแดงรู้จักไม่รู้จน ผู้ที่ใช้และประทับใจเกษตรกรท่านเข้ามาชมได้นะคะ คลิปข้อมูลต่างๆในช่อง YouTube ของทองมา YouTube และเรายังมีกลุ่มสินค้าเกี่ยวกับดูแลสุขภาพนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ในเครือของโสมผลิตกุยจับในนามบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กเพื่อดูแลสุขภาพบำรุงร่างกายบำรุงสมองนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เข้ามาดูมาชมนะคะ จะช่วยแก้ปัญหาท่านได้ส่วนหนึ่งท่านใดดูแล้วสนใจถูกใจประทับใจสนใจสินค้านะคะ ติดตามนะคะ ช่อง YouTube ทองมา YouTube นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ